สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง SJC เซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีรีวิวรถดีๆมาฝาก เป็นรถรุ่นพิเศษ attrage Special Edition สำหรับคันที่ FC เห็นอยู่ขณะนี้เป็นสีขาวเพชร หลังคาดำ สำหรับ attrage Special Edition ถูกสร้างมาจากรุ่น GLX หรือรุ่นเริ่มต้นนำมาเพิ่มอุปกรณ์แต่งหน้าทาปาก เพื่อให้ดูเป็นรถสปอร์ตไปเลย ซึ่งข้อดีของการนำรุ่น GLX หรือรุ่นเริ่มต้นมาทำนั่นคือราคาที่ถูกมากๆ ซึ่งราคาของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 543,000 บาท ถือว่าราคาน่ารักเมื่อเทียบกับคู่แข่ง จะได้ออปชันอะไรบ้าง มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์แบบ Advanced Dynamic Shield Design ตามสไตล์ของ Mitsubishi รุ่นใหม่ ทำแผงกระจังหน้าและกันชนหน้าให้เป็นสีดำ เสริมความสปอร์ตด้วยแถบสีแดงคู่ ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี พร้อมวาล์วแปรผันอัจฉริยะไมเวกให้ความประหยัดสูงถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเราทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้น้ำมันแพง ยิ่งรถของเราประหยัดน้ำมันได้มากเท่าไหร่ ยิ่งขับขี่ด้วยความสบายใจมากขึ้นเท่านั้น รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Multi-Reflector ขนาดใหญ่ พร้อมไฟตัดหมอกเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่เวลาฝนตกหนักหรือมีหมอกลงจัด เบรกได้อย่างปลอดภัยมั่นใจยิ่งกว่าด้วยระบบเบรกถึง 3 ระบบ ได้แก่ ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน ระบบเสริมแรงเบรก BA ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลง และระบบกระจายแรงเบรก EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจยิ่งกว่าแม้ขณะมีผู้โดยสารเต็มคันรถ ขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น ติดแท็กซิ่งไฟแนนซ์ปฏิเสธ แก้ไขได้ หรือทำสัญญาไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่าน1,000,000%แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด 185/55 R15 ล้อแม็กซ์แท้ของ Mitsubishi สีดำขนาด 15 นิ้ว ซึ่งข้อดีของ Max แท้ก็คือเขาจะมีความทนทานสูง แตกยาก ดุ้งยาก ทนกว่าแม็กซิ่งทั่วไปอย่างแน่นอน และที่สำคัญยางขนาดนี้หาเปลี่ยนง่าย ราคาไม่แพง กระจกมองข้างสีดำ ซึ่งพิเศษกว่าด้วยระบบพับเก็บและกางออกโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราล็อกรถหรือปลดล็อกรถ ช่วยให้เกิดความอุ่นใจขณะจอดรถในซอยแคบ เสริมอารมณ์สปอร์ตด้วยหลังคาสีดำเงา มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED กันชนท้ายดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมกับครีบรีดลม diffuser พร้อมเสริมความสปอร์ตด้วยทับทิมสะท้อนแสงแนวตั้ง แฝงไว้ด้วยความหรูหราด้วยปลายท่อไอเสียแบบสเตนเลส ดูรวมๆแล้วเหมือนเราไปติดสเกิร์ตราคาแพงมา เหนือกว่าด้วยไฟท้ายแบบสเปกตรัม LED ท่อนำแสงรูปตัว L พร้อมไฟเบรกแบบ LED ซึ่งข้อดีของหลอด LED ก็คือจะให้ความสว่างที่สูงมาก ความร้อนน้อยกินไฟต่ำ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถมีขนาดใหญ่ สามารถจุกระเป๋าเดินทางได้จำนวนหลายใบ จุได้สูงสุดถึง 450 ลิตร ซึ่งข้อดีของ Attrage คือเขาจะมีความสูงจากพื้นค่อนข้างมาก ช่วยให้สามารถบรรทุกสัมภาระที่มีความสูงได้เป็นอย่างดี อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ เสริมความสปอร์ตด้วยแผงประตูบุด้วยวัสดุบุนุ่มสีแดงดำ เดินด้ายตะเข็บสีแดง พร้อมฐานสวิตช์กระจกไฟฟ้าแบบเคฟลา กระจกปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้ง 4 บาน Attrage Special Edition มาพร้อมกับ Active Safety ถึง 3 ระบบ ได้แก่ ระบบ ASC ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวในขณะเข้าโค้ง ระบบ TCL หรือ Traction Control ช่วยป้องกันการลื่นไถล แม้ในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น รวมไปถึงระบบ HSA ที่ช่วยป้องกันรถไหลในขณะออกตัวบนทางลาดชัน ทั้งสวยและปลอดภัยในราคาเพียง 540,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ พวงมาลัย Power แบบไฟฟ้า EPS ช่วยให้ควบคุมรถง่าย เบาแรง มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย หน้าจอ MID แบบสปอร์ตเรืองแสง ที่ช่วยให้มองเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจน เต็มตา เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ที่รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ Bluetooth ได้ รับสายและวางสายได้ มอบความหรูหราแต่แฝงไว้ด้วยความสปอร์ต ด้วยหัวเกียร์หุ้มหนัง พร้อมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง เกียร์ออโต้แบบ CVT พร้อม Sport Mode มาพร้อมกับระบบ INC ที่ช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเราจอดหยุดนิ่งเป็นระยะเวลานาน ช่วยลดความสึกหรอของระบบเกียร์ ห้องโดยสารขนาดใหญ่มาพร้อมกับเบาะสีแดงดำลายสปอร์ต เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง เป็นเบาะผ้าไฮเกรด ซึ่งข้อดีของเบาะผ้าคือเขาจะไม่สะสมความร้อน นุ่มสบาย ทนทานและไม่เป็นรอยยับง่ายเหมือนเบาะหนัง มีที่พักแขนให้ทั้งที่บริเวณคนขับและผู้โดยสารตอนหลัง ด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบมาให้มีองศาการเอนมากเป็นพิเศษ ช่วยให้นั่งสบาย ลดความเมื่อยล้าในขณะเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี สามารถเหยียดขาได้ นั่งสบายตลอดการเดินทาง หากสนใจรุ่นนี้อย่าลืมโทรหาเซลล์จืด 084-516-4583 ID Line นิวัฒน์-KK ทำสัญญาและส่งมอบรถถึงหน้าบ้าน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ